พลีชีพขนาดนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้SHOSHANGนะคะ สวัสดีตาวทุกคนSHOSHANGนะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวปีกผีเสื้อในคลิปนี้ ลักษณะของมันนะคะมันก็จะมีสองข้างแบบนี้เนาะเพราะว่ามันจะมีที่ไว้พันคอตรงกลางด้วยเป็นผ้าเลยค่ะแบบ flow flow ถ้าโดนลมก็คือจะปลิวแบบเป็นคลื่นคลื่นสวยมากนี่ไล่สีด้วยมีหลายสีให้เลือกสีที่เราซื้อมาเป็นฟ้าไล่ม่วงจริงๆมันมีอีกหลายสีเลยแต่ว่าเลือกสีนี้มาเพราะว่ามันสวยดีเรารู้สึกว่ามันมีประโยชน์มากกว่านี้เช่นแบบ social distancing สองเมตรคือเราก็ใส่ใช่ไหมนี่ใส่แล้วก็กาง โดดเด่นเป็นสง่าแบบอย่ามาใกล้ฉันสองเมตรเราซื้อจาก AliExpress รวมค่าส่งแล้วก็ประมาณสองร้อยแปดสิบเก้าบาทไทยนะคะซึ่งเรารู้สึกว่าราคามันค่อนข้างจะเบาแล้วก็แบบใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยเช่นแบบถ้าสมมติเราเอาไปถ่ายรูปถ่ายที่สวนดอกไม้ก็จะเป็นแบบ feel ผีเสื้อในสวนดอกไม้อะไรแบบนี้แล้วก็ถ่ายที่ทะเลก็จะแบบพลิ้วไหวดังสายน้ำ แล้วก็ถ้าสมมติถ่ายที่ป่าก็จะเป็นผีเสื้ออยู่ในป่าถ่ายกับต้นไม้ก็จะเป็นผีเสื้อเกาะต้นไม้แบบนี้ อะไรเดี๋ยวเราจะไปใส่กันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะต้องใส่ห่วงที่คอก่อนนะคะทุกคนเอื้อมไปเลย แบบนี้ แล้วมันก็จะมีที่ให้แปะๆแบบนี้เนาะก็แปะที่คอไป แบบนี้ ใส่ให้เรียบร้อย แล้วก็จับปีกขึ้นมาคือปีกอะมันจะมีแค่ด้านเดียวเนาะก็คือด้านสีๆอีกด้านหนึ่งมันจะเป็นขาวๆธรรมดาเลยค่ะ เราก็เอานิ้วชี้นะใส่เข้าไปใน เส้นยางๆอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะว่าเหมือนมันจะทำให้เราช่วยโบกแล้วมันก็จะโฟลว์ขึ้นใส่เข้าไปทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วก็จะเสร็จเรียบร้อย และSHOSHANGก็คงต้องขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องบินไปถ่ายรูปแล้วกำลังเห่อ อะระระไซโยนาระบ๊ายบาย
I got hoes calling a young nigga.